ปัญหาโลกแตกของผู้ป่วยมะเร็ง ฉันป่วยเป็นมะเร็งเพราะพันธุกรรมหรือพฤติกรรม ใครเป็นแบบนี้บ้างฟังคลิปนี้ให้จบนะคะ สวัสดีค่ะป้าพิมพ์สวยสู้มะเร็งนะคะ อดีตผู้ป่วยมะเร็งเต้านมสายพันธุ์ดุ Triple Negative ที่เสร็จสิ้นการรักษามาแล้ว หก ปีเต็ม เพราะป้าพิมพ์เชื่อมั่นว่าเราสามารถพลิกวิกฤตมะเร็งร้ายสู่การสร้างสุขภาพดีค่ะ ป่วยเป็นมะเร็งแล้วก็จะรู้สึกว่าฉันต้องเป็นเพราะพันธุกรรมแน่ๆเลย ก็โทษพ่อแม่ปู่ย่าตายายเราในทันที ป้าพิมพ์ค่ะเป็นคนหนึ่งที่ป่วยเป็นมะเร็งคนแรกของตระกูล เมื่อเป็นมะเร็งแล้วแล้วคนที่อยู่ในครอบครัวที่เป็นผู้หญิงไง พี่สาวน้องสาวหลานสาว ก็จะได้รับผลกระทบไปด้วยว่ามีความเสี่ยง แก้ความกังวลใจและข้อสงสัยนี้ให้หมดไปการตรวจ ดี เอ็น เอ ของตัวเองเลยนะคะ ป้าพิมพ์สั่งซื้อเครื่องตรวจ ดี เอ็น เอ จาก Genius มา เมื่อได้เครื่องมานะคะ ใช้ไม่ยากเลย ทำตามคำแนะนำนะคะ เขาจะส่งผลของเราที่ใช้ตรวจเนี่ยนะคะ ที่ต่างประเทศรอประมาณ สอง สัปดาห์นะคะ แล้วผลก็จะมาขึ้นบนแอปพลิเคชันในมือถือของเรานะคะ เมื่อผลมาแล้วตื่นเต้นมาก กดดู Cancer Risk ก่อนเลย แล้วผลที่ได้รับก็เป็นอย่างที่เห็นเลยจ้า ไม่มียีนเสี่ยงที่จะกลายเป็นมะเร็งเลย พฤติกรรมล้วนๆ ไล่ไปกดดูเลยนะ ยีนของมะเร็งเต้านม เขาเขียนว่า variant not detected เออ แปลว่าไม่มี แล้วพอกดเข้าไปดูนะคะ ยีนเหล่านี้ที่เขามีการทำการทดสอบอะหลายตัวมากๆ ไม่พบความผิดปกติ ได้ข้อสรุปอย่างนี้แล้ว ทำให้รู้เลยนะคะว่าเพราะพฤติกรรมเราเอง เพราะฉะนั้นการตรวจแบบนี้จึงช่วยปลดล็อกความกังวลว่าเฮ้ยเราจะส่งต่อให้ลูกเรามาได้รับอิทธิพลมาจากพ่อแม่ของเราหรือเปล่า นอกจากการตรวจยีนเสี่ยงกลายพันธุ์เป็นมะเร็งแล้ว มันยังมีหลายเมนูมากเลยนะคะป้าพิมพ์ไปตรวจเลยคือเรื่องของ nutrition ค่ะ การการแดงเถือกเนี่ยส่งผลว่ามันมีบางอย่างผิดปกติในยีนของเราค่ะแปลว่าการต่อต้านอนุมูลอิสระในเซลล์ของเราเนี่ยมีปัญหา แปลว่ามันมียีนบางตัวที่ไม่สามารถกำจัดอนุมูลอิสระได้ดีนะคะ ซึ่งนี่ก็คือรายชื่อของยีนต่างๆเลยว่ามันน้อยเกินไป มีคำแนะนำมาให้ด้วยนะคะอ่ะยังไม่พอยังมีเรื่องของการย่อยดูดซึมวิตามินแร่ธาตุด้วย อันนี้ก็สำคัญ เพื่อนๆดูค่ะขาดวิตามิน บี หก เอ่อ บี สิบสอง เอ นะคะกรดโอเมก้าสาม แคลเซียม ไม่พอนะจ๊ะ ทองแดง แมกนีเซียม ดี เนี่ยป้าพิมพ์ขาดไปเยอะมาก ดังนั้นถ้าเกิดเรารู้แบบนี้แล้วว่าเราไม่มียีนเสี่ยงนะ แต่มันมียีนบางตัวต่างหากที่อาจจะทำให้เราเนี่ยย่อยหรือดูดซึมสารอาหารบางอย่างได้ไม่ดี เราก็มาแก้ที่ต้นเหตุค่ะ ถ้าเกิดรู้แบบนี้ตั้งแต่ก่อนเป็นมะเร็ง หันกลับมาดูแลตัวเองโดยการเติมสารอาหารดีๆที่ร่างกายต้องการให้ครบให้ถึง ถ้าเรารู้จักร่างกายเราดีพอ นั่นคือหัวใจสำคัญที่จะทำให้เราสามารถสยบมะเร็งระยะยาว และหาก